โอ้โหพี่น้องนี่ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ในงานนะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดีและสวัสดี พี เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกา มาอยู่ที่สนามกีฬานะพี่น้องเนาะ จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของงานสมรสเท่าเทียมนะครับผม นี่ครับบรรยากาศรถแห่นะครับผม โอ้โหพี่น้อง มาหลายสิบคันนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ก่อนงานเริ่มนะครับ งานเริ่มก็จะสามโมงครึ่งนะครับผม นี่ครับอ๋อทุกคนก็ประจำตำแหน่ง รถแห่ของใครของมันนะครับ นี่ครับโอ้โหรถแห่ผ้าไหมครับผม ว้าวพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศก่อนเริ่มงานครับผม โอ้โห รถแห่มาหลายสิบคันนะครับ รถแห่ขบวนนะครับผม แต่ละขบวนก็แตกต่างกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผ้าไหมนะครับผม เป็นลายผ้าไหมนะครับ ครับ อันนี้ป้ายงดไฟกำลังกายครับผม โอ้โหนะครับก็ประจำตำแหน่งของใครของมันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ดูข้างหน้านะก็จะมีท่านนายกมาเปิดงานนะครับผม นี่ทุกคนก็มารอกันแบบนี้นะครับ นี่ครับรถที่ไซแห่ขบวนนะครับ นี่ครับผม มีหลายคันนะครับวันนี้นะ ก็จะมีขบวนพาเหรดนะครับเป็นดนตรีนะครับข้างหน้าแล้วครับ นี่ วันนี้ท่านนายกก็มาเปิดงานนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่าจะไล่เห็นท่านไหม นี่ครับบรรยากาศ ก่อนงานเริ่มนะครับ นี่ โอ้โหคนเยอะจริงๆนะครับ เราน่าจะไม่ได้เห็นนะครับผม เราต้องหาที่ยืนนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศ ท่านนายกจะเดินเข้ามานะครับ โอ้โหนะครับ สื่อหลายๆสื่อก็มาตรงนี้หมดนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับผม โอ้โห ข้างในร่มก็เต็มนะครับ อ่า นี่ครับ หลายๆสื่อก็มา จุดนี้หมดนะครับผม เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ
他估计得压轴吧，人还没来全。对呀，人还没来全，他应该不会来。
โอ้โห ลานในนี่เต็มนะครับ <laughs> ตรงเต็นท์นะครับ ข้างในเต็นท์นี่เต็มเลยครับ นี่หลายๆสื่อก็มาจุดนี้หมดนะครับผม อยู่ในเต็นท์นี้เต็มนะครับผม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเอ่อท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นรถได้เลยนะคะ เพราะว่างานของเรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่บน stage นะคะต้องขอเคลียร์พื้นที่ stage สักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวงานพิธีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นักแสดงแล้วก็ทุกท่านนะคะที่อยู่ประจำรถนะคะเดินไปที่รถของตัวเองได้เลยนะในณตอนนี้นะครับ
โอ้โหคน คึกคักสุดๆนะครับผม นี่ครับหลายๆสื่อนะครับ หลายๆสื่อก็จับจ้องมาตรงจุดที่ท่านนายกจะเข้ามาเปิดงานนะครับ สงสัยเราคงจะไม่ได้เข้าแล้วครับเพราะว่า คนมันเยอะครับผม เดี๋ยวเรามา ถ่ายเอาขบวนนะครับ ถ่ายเอารถขบวนนะครับผม โอ้สุดอะไรนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันสิ้นเดือนนะครับที่สามสิบนะครับผม นี่รถขบวนพาเหรดขึ้นแล้วครับ อันนี้จะเป็นหน้าขบวนนะครับ วันนี้ก็แห่ไกลหน่อยนะครับ จนไปถึงห้างเอ็มสเฟียร์นะครับผม แต่ว่าอากาศวันนี้ก็ร้อนอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับวันนี้ แต่ว่าหลายคันมากครับวันนี้ จะได้เริ่มออกขบวนกันแล้วนะครับ รอแต่ ท่านนายกมาเปิดงานแล้วก็เดินขบวนเลยครับผม นี่รถแห่ก็เตรียมแล้วครับ
ขอเชิญทุกท่านที่อยู่ ที่ประจำขบวนนะครับขอให้เดินไปประจำที่ขบวนของตัวเองได้ในในณตอนนี้เลยนะคะเพราะว่างานของเรากำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้า
นี่ครับผม ว้าว
ขอเชิญทุกท่านไปประจำที่รถณตอนนี้ได้เลยนะครับ ประกาศย้ำอีกครั้งนะครับงานของเราจะเริ่มในอีกไม่ช้าขอเชิญทุกท่านไปประจำที่รถของตัวเองได้ในตอนนี้ได้เลยนะครับ ขบวนของเราจะออกอีกไม่ช้านี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศ
ขอเรียนเชิญทุกท่านไปขึ้นรถของตัวเองได้เลยในตอนนี้นะครับ ขบวนของเรากำลังจะออกอีกไม่ช้านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านไปเตรียมตัวที่รถของตัวเองครับ
โอ้โหตอนนี้กำลังขึ้นรถแล้วนะครับผม จะเตรียมออกขบวนแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับของงานนะครับ ก่อนงานเริ่มนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับเราจะอัปเดตให้ พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็สบายดีสวัสดีคลิปหน้าเจอกันเด้อ